ยังเจอต่อเนื่อง ไอซ์ลอยน้ำหนึ่งกระสอบ ลอยติดฝั่งพื้นที่บ้านสะพานหิน ตำบลแหลมกลัด เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา วันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นาวาเอกธรรมนูญ วรรณา หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน พร้อมด้วยเรือเอกลักเกียรติจันทรักษา ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าสามสี่ บ้านสะพานหิน ร่วมตรวจสอบสารเสพติดประเภทหนึ่งหรือไอซ์จำนวนหนึ่งกระสอบ บริเวณชายฝั่งพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมือง จังหวัดตราด โดยมีนายวีระเลิกวานิชกุล นายอำเภอเมืองตราด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อน กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด บ้านท่าเส้น กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันตรวจสอบในจุดที่พบสารเสพติดประเภทหนึ่งหรือไอซ์ นาวาเอกธรรมนูญ วรรณา หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้าน กล่าวว่า เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ รับแจ้งจากนายสุเนตร ทักคีรี กำนันตำบลแหลมกลัด ว่าลูกบ้านออกเรือทำการประมง พบสารเสพติดประเภทหนึ่งหรือไอซ์ลอยน้ำจำนวนหนึ่งกระสอบ บริเวณริมทะเล จึงรีบแจ้งไปยังฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจในพื้นที่ทันที โดยเมื่อตรวจสอบในกระสอบปุ๋ย พบห่อใบชา สีทอง มีอักษรภาษาจีน จำนวน ยี่สิบห้า ห่อ อัดแน่นอยู่ในกระสอบสีเขียวเข้ม หลังจากเจ้าหน้าที่เก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุแล้ว ได้เคลื่อนย้ายสารเสพติดประเภทหนึ่งหรือไอซ์ไปยังสถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อน เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนนำไปขยายผลต่อไป หัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ สาม เขาล้านกล่าวทิ้งท้ายว่า ในวันนี้ยังคงให้ทหารพรานเดินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางบกและริมทะเล ซึ่งคาดว่ายังมีไอซ์หลงเหลืออยู่ โดยในช่วงบ่ายของวันนี้น้ำทะเลลดลง จึงสั่งการให้กำลังพลร่วมกันค้นหา โดยร่วมกับประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับ